สิบเจ็ด เรื่องจริงบนดวงจันทร์ที่คุณอาจยังไม่รู้มาก่อน เรื่องที่หนึ่ง ดวงจันทร์มีระยะห่างจากโลกประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเมตร หรือเท่ากับนำโลกมาเรียงต่อกัน สามสิบ ใบ ก็จะได้ระยะทางจากโลกไปถึงดวงจันทร์ครับ สอง พระจันทร์เต็มดวงแต่ละครั้งนั้นมีขนาดไม่เท่ากัน ขนาดของพวกมันมีหลากหลาย ขึ้นอยู่กับดวงจันทร์นั้นโคจรอยู่ใกล้หรือไกลจากโลกของเรามากน้อยแค่ไหน แต่โดยทั่วไปดวงจันทร์จะมีขนาดใหญ่ขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อโคจรอยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด สาม แกนกลางของดวงจันทร์นั้นมีมวล สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดของมัน ในขณะที่แกนกลางของโลกมีมวลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดของโลก สี่ ดวงจันทร์ไม่ได้มีลักษณะเป็นทรงกลมอย่างที่เราเห็นกันจากโลก แต่มันมีลักษณะคล้ายกับรูปทรงของไข่นั่นเองครับ เรื่องที่ห้า เนื่องจากดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศไว้กรองรังสีหรือความร้อนจากดวงอาทิตย์ ดังนั้นช่วงของอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดและช่วงอุณหภูมิที่สูงที่สุดจึงแตกต่างกันมาก โดยบริเวณที่ถูกแสงอาทิตย์จะมีอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และบริเวณที่ไม่ถูกแสงอาทิตย์จะมีอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส เรื่องที่หก เส้นผ่านศูนย์กลางของดวงจันทร์มีขนาด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของโลกถึง สี่ เท่า เรื่องที่เจ็ด ดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ถึง สี่ร้อย เท่า แต่มันก็ใกล้กับโลกมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง สี่ร้อย เท่าเช่นกัน ดังนั้นเมื่อมองจากโลกแล้ว ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จึงดูเหมือนจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองครับ แปด พื้นผิวทั้งหมดของดวงจันทร์ถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของฝุ่นหินและเศษหิน โดยฝุ่นหินและเศษหินเหล่านี้เกิดจากการระเบิดของอุกกาบาตขนาดเล็กเมื่อหลายล้านปีก่อน เรื่องที่เก้า ดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งต่อหกเท่าของโลก นั่นหมายความว่าน้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัมของคุณบนโลกจะเหลือเพียง สิบ กิโลกรัมเท่านั้นหากไปชั่งบนดวงจันทร์ และหากคุณกระโดดบนโลกได้สูง สองจุดห้า เมตร หากกระโดดบนดวงจันทร์คุณจะสามารถกระโดดได้สูงถึง สิบห้า เมตรเลยทีเดียวครับ สิบเอ็ด โลกหมุนด้วยความเร็ว หนึ่งพัน ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ดวงจันทร์หมุนด้วยความเร็วเพียง สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น เรื่องที่ สิบสอง แม้ว่าพระจันทร์เต็มดวงนั้นจะดูสว่างไสว แต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นการสะท้อนแสงของดวงอาทิตย์ออกมาเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เรื่องที่ สิบสาม บนดวงจันทร์มีหินเพียง สาม ชนิดเท่านั้น ได้แก่หินบะซอ หินอะนอโทไซต์ หินเบรกเซีย ซึ่งล้วนเป็นหินที่สามารถพบได้บนโลกเหมือนกัน สิบสี่ ดวงจันทร์บริวารของโลกไม่ได้โคจรรอบเส้นศูนย์สูตรที่กลางโลกเหมือนกับดวงจันทร์บริวารของดาวเคราะห์อื่นๆ แต่ดวงจันทร์บริวารของโลกจะโคจรในลักษณะเอียง โดยทำมุม ยี่สิบถึงสามสิบ องศากับโลก สิบห้า แม้ว่าทั้งสองด้านของดวงจันทร์จะสามารถสะท้อนแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ได้เท่าๆกัน แต่หากมองจากโลกเราจะเห็นดวงจันทร์เพียงด้านเดียว นั่นเป็นเพราะว่าดวงจันทร์หมุนรอบแกนของตัวเองไปพร้อมๆกับการโคจรรอบโลกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัน จึงทำให้มีเพียงด้านเดียวเท่านั้นที่หันหน้าเข้าหาโลกเสมอ เรื่องที่ สิบหก บนดวงจันทร์ก็มีแผ่นดินไหวได้เช่นกัน โดยนักดาราศาสตร์ได้ใช้อุปกรณ์วัดแผ่นดินไหวที่เรียกว่าไซเมอร์กราฟตรวจสอบและพบว่าเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กใต้พื้นผิวของดวงจันทร์ มีระยะทางไกลหลายกิโลเมตรทำให้เกิดการแตกและรอยร้าว ซึ่งนั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดว่าใจกลางหรือแกนของดวงจันทร์จะมีลักษณะเช่นเดียวกับโลกครับ เรื่องที่ สิบเจ็ด ในแต่ละปีดวงจันทร์จะเคลื่อนตัวออกห่างจากโลกเป็นระยะ สามจุดสี่แปด เซนติเมตร
ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราโดยกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างได้เลยค่ะ